ก๊งมึงไปไหนหมดน่ะน้อง
หามันมากันหมดแล้ว
ไปเอาดิไปเอาของแจกของยัง
ไม่มัน
สี่สี่สองสี่พี่แล้วผมมีสิบเอ็ดคนนะชิบหายแล้ว
สวย
มีมือมี
ห้าหกเจ็ดแปด
ใครได้รถ
ต้องเหลือมีสิบสิบคันน่ะเหลือสิบคัน
นะคุณมักกะเวา
ครับผมอ๋ออาตี๋คือรอสายล่างนี่คือตั้งใจอยู่แล้วไหมว่าจะเก็บและไต่
ก็ตั้งใจตั้งใจเลยครับ ไม่อยากอยู่สายบนครับเพราะว่าไม่อยากเจอกับไหลลักครับผม
โอ้โห ช่วงนี้ไรลักนี่เขาบอกในฟอร์มฟอร์มสดจริงๆนะ
สดจริงฮะ สดจีมณีจ๋าเลยอ่ะเอาง่ายๆใครเจอก็ต้องขนหัวลุกอะครับผม
ผวาเนาะ
ใช่เขาเป็นผีครับอ่าแล้วเรา
อ่า มาวันนี้นิดนึงอาตี๋
ครับผม
คิดว่า ในศึกของวันนี้เสียไม่ได้หรือไรรักวันนี้โอกาสเปอร์เซ็นต์การครองบอลและการครองเกมอยู่ที่เท่าไหร่ครับเดี๋ยวรบกวนโค้ชอาตี๋ครับ
เอ่อเท่าที่ผมเคยวิเคราะห์ไปแล้วนะครับในมุมมองของผมเองนะ
ครับ
ผมมองว่าถ้าในสถิติสถิติผมผมผมจะใช้สถิติเป็นตัวตั้งมันจะไม่มีการ มันจะไม่มี
เราจะเอาแถบข้างบนออกยังไงวะ
มันใช้สถิติดังนั้นเนี่ย ระหว่างสองทีมเนี้ย
เราเอาแถบข้างบนออกไงอะ
ไร้ลักสตาร์ทาวเนี่ยคือมองว่าไร้ลักเนี่ยคุมเชิงเหนือกว่าฮะ
อืม
เพราะว่าด้วยความที่เขา
ที่แบบมันจอใหญ่เลย
คือความเป็นสี่สิบคนของเขาเนี่ย
เต็มจอเลย
แน่นกว่าอยู่แล้วด้วยการที่พื้นเพที่เคยเล่นกันมาผสมปนเปกันมาเป็นปีๆซ้อมกันมาเป็นปีๆการเล่นเข้าขามันมากกว่าทางของทีมรวมออสตาสตาร์ทาวอยู่แล้ว อ่าครั้งว่าสตาร์ทาวมันรวมมาหลายแก๊งครับกว่าจะเข้าขากันเนี่ยมันต้องใช้เวลานะ คือในระยะเวลาสั้นๆเนี่ยมันยากมากครับที่จะแบบรวมกันเป็นหนึ่งเท่ากับไร้ลักได้ฮะ
อืม
แต่ใช่
มาเต้นตัวแก
In the city นี่คือเมืองใหญ่อาตัวเกมนี่ไม่ใช่เมืองไทยและกูไม่สนว่าพวกมึงแก๊งใด ตัวกูเดินไปกันอยู่ใน Familie City จะไฟออตาแล้วแต่ว่าพวกมึงจะคิดดีที่นี่มันอันตรายฝากพวกคนเป็นจริงเพราะว่าพวกกูแม่ง never cry never broken ตอนนี้พวกกูแม่งโคตรจะใช้บอกกูไลน์ no ไปรายการให้คิด
พิมพ์รีเมคยังไงวะ
เล่าได้เหรอ
คร่าวๆไหมระหว่างรอเขามุมกันยังไง
แล้วรถหายหมดเลยอ่ะ
ก็คือเขามี donate มาแล้วเขาบอกว่าว่าผมเนี่ยชอบหน้าอกผู้หญิงอย่างนี้ไงแล้วไปบอกแบบผู้หญิงของเขาเป็น พี อาร์ อย่างเงี้ยแล้วไปบอกให้เขาไปผ่าตัดเพิ่มไม่เต้าเพราะสองเต้าไม่พอ
เพื่อน
ผมไม่เคย
มึงรู้ใช่ไหมว่าเรื่องกฎโรง
แต่ donate มันไปมันไปมันไปเองนะ
ผมพูดเลยพี่ว่า
เออมันทำให้คนเข้าใจผิดนะเออไม่ใช่นะผม
ก็เลยกลายเป็นตีสามเต้าไปเลย
เออเออแล้วผู้หญิงก็ไม่ผ่าตัดจริงๆในใน donate นั้นนะ
ครับลุง
ครับ
เออผมจำเวลาไม่ได้ไม่รู้มันแตกตอนไหนเลย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบอกถามน้องๆก็ได้
ว่าการบูมในจังหวะนี้ของไร้ลักอะ
ซ่อมรถร้านค้า
ใช่ได้ของในเมือง
เออโอ้ยเฮียเลขโคตรสวย ไม่มีรถครับ
แล้ววันนี้แม่งจบ
เหลือสามสิบ
แล้วอย่างงี้แม่งจบวันไหนอ่ะ
สามสิบอะไร
ไม่เหลือ
ห้าครับเหลือสิบห้า
ไม่ของไม่ไม่เหลือกี่นาทีวะ
ห้าครับลุง
เขาจำไม่ได้สิบห้า
สิบห้า
มันเออสามสามสามทุ่มไอ้สามทุ่มครึ่งไม่ใช่เหรอ
แล้ว
สามทุ่มครึ่งสามทุ่มครึ่งประมาณนี้
ตอนสี่สามหลุดตอนสิบสามครับเหลือสิบห้านาที
ของของผมห่อตอนสี่สองก็เหลือสิบสี่ใช่ไหม
ครับใช่ครับ
รถเราหายหมดเลยใช่ป่ะเราต้องเซิร์ฟมันแตกใช่ป่ะ
รถรถหายครับ
มันแตกบางคนครับพี่
มันแตกบางคน
เซิร์ฟ
ผมอยู่ลุงผมอยู่ตรงเก็บถั่วเลยนะครับลุง
กูอยู่บนเขาจ่าตู้เลย ทางเข้าหน้าจ่าตู้เลย
สิบกว่านาทีเองเอาหน่อยนะ
ลุงขี่ไป
รอแอดมินก่อน
เชี่ยน้ำใจคนไทยไม่แวะรับกันหน่อยเลย
เซิร์ฟโดนยิงป่ะครับไม่แน่ใจว่าให้คำตอบไม่ได้อะ ให้คำตอบไม่ได้อะไม่รู้โดนหรือเปล่า
ออกมาจากตู้ละ
ผมเทคสองแล้วโดนฮอแท็กเลยนะนั่นนะ
ใช่เหรอเทคสอง
แถวไหนแถวแถวไหน
พากูไปเบิกรถก่อนต้องเทคสองกับเขาก่อน
อุโมงค์อุโมงค์อุโมงค์ตึกหลุมอ่ะ
รอไล่ด้วยไหมเดียว
เลยเลยใช่ไหม
เดี๋ยวจะรีเมคครับ remake remake ดิ
ดูดูจอไหนอยู่ครับตอนนี้
ดูดูซ้ายมือเพิ่งเพิ่งมาเห็นนะ
ตีอ่ะเซิร์ฟมันได้นะ มันวิ่งอยู่อะ
ไม่ใช่ดูซ้ายจอนะ
มีรถกบด้วยเพื่อน
ดูพิมพ์บอกเยอะมาก
ไม่มีครับ
ใช้ไม่ได้
อีกจอดูแข่งอีกจอดูอะไรไม่รู้
ไม่มีครับไม่มี
ไม่ต้องแต่งแล้วไม่ต้องแต่งแล้วไม่พอแล้วน้อง
แต่หลุดฮอแล้วมั้งไม่หลุดแล้ว
ของออสตาสตาร์ทาวนะแหล่งรวมทีมชั้นนำ
ไอ้เหี้ยนี่ละไอ้สัตว์เด้งอีกละ
พูดต่อไป
เหี้ยอะไรไม่รู้
เสียไม่ได้
แป๊บนึงนะ
กลาตี
แล้วก็
ดูยากหน่อยไอ้มารีเมคให้กูก่อนเดี๋ยว
เยอะแยะมากมายนะนำทัพนำทัพโดยตอนตี
ค้างแล้วเนี่ยมันชอบเป็นอะไรไม่รู้อะของผมอะแบบเนี้ยเปิดเดี๋ยวเปิดอีกจอหนึ่งดูเอาเดี๋ยวก่อนไอ้เหี้ยมีต้องสองจอเดี๋ยวผมทำเอา
ขอ
ยัง
ได้เลยตำรวจทำไมรถแข่งนะวะ
ไอดีหนึ่งสองห้าสองครับพี่
ไปมาหกเจ็ดคันนะตอนเนี้ย
เวลาเท่าไหร่ครับ
สิบห้านาทีครับ
ชนกันเองสามสองสามคันข้างหลัง
โอ้แม่งรถจะพังว่ะไอ้เหี้ย
ข้างหลังอะ
แล้วกูลืมเบิกรถไอ้เหี้ย
อันนี้เริ่ม take สองได้เลยเหรอ
มันมีเทสลาดำอยู่ในเมืองเลยนะ
อันนี้เริ่ม take สองได้ยัง
อันนี้อันนี้ผมเอาไปเลยใช่ไหม
เริ่มได้เลยเริ่ม
เอาไปเลยได้เอาไปเลยได้เลย เพราะว่าไอ้นี่เขากูไง
มันไม่ได้ประเทศดับอะ
ศพไงก็ต้อง
ผมน่าจะเกมนะ
นี่นะอยู่ข้างหลังอะ
สองเซิร์ฟแตกทีแม่งเกมเลยไอ้เหี้ยสวย
บางคนอะแตกครึ่งนึงอะ
แล้วแล้วแล้วศพที่หาไม่เจออ่ะพี่บ๊อบ
ถ้าเขา
รีเมคก็
ไม่เดี๋ยวเขาก็เข้ามาเดี๋ยวเขาก็เข้ามา
โอเค
ก็ห้อง story
ผมเกมนะ
ไงน้อง
ผมเกมเอ่อทางน้ำโอยะ
นะอยู่ข้างหลังเอง
รถผมจะดับแล้วพี่
มามา
yes เจอแล้ว
พี่บางปะหรือเบสอุ้มอยู่
อยู่
โคเคนปะ
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เผาเอ้ยผมไม้
รถหายแล้วเราอุ้มอยู่ด้วย
เออเดี๋ยวผมไปรับพี่ตามอยู่ไหน
ศพอยู่ไหนอะ
เดี๋ยวหนึ่งนะ
มันอยู่ข้างล่างข้างล่างปั๊มครับ
อยากดูแข่งด้วยไอ้เหี้ย
ตัวนึงนะค่ายทหาร
นี่ผมไปช่วยพี่พี่ตามพี่ตาม
ผมมันศพหลุด
พี่ตามส่งจีมาได้ปะ
ก็บุคคลอันตรายครับผมมาพูดถึงบุคคลที่น่าจับตามองกันบ้างครับผมสำหรับทีมของ ไร้รักครับก็จะเป็นคนเดิมนะครับผมอย่าง
อยู่ข้างล่างปั๊มอ่ะ
ดุ๊กนะครับผม มีโบ๊ทเนี่ย
มีโบ๊ทนะ
มีใครเพิ่มเติมไหมฮะ
โอลีป่ะ
โอลีฮะมือปืน
เห็นปะวะ
ปืนมือปืน
เห็นปะ
มือปืนไร้ตานะครับผม
เห็นปะ
ไร้เงาไร้เงา
เอาไร้เงา
ไร้ตายิงยังไง
หลับตายิงไง
เห็นจอนี้ไหม
จิตสัมผัสอ่า
นะครับ
เห็นเห็นโอเค
ชาลีคนหนึ่งนะ
ครับผม
ปั๊มได้ลำถาม
ก็หลายๆคนครับก็เชื่อว่าโหดๆกันเยอะครับ
ก็เก่งทุกคนอ่ะเอาเนี่ยถือถือว่าทีมไร้ลักเนี่ยเห็นถ้าสังเกตนะทีมไร้ลักเนี่ยจะมีผู้หญิงอยู่ด้วยนะจะเป็นอยู่จะเป็นแค่ทีมเดียวมั้งที่มีผู้หญิงอยู่ด้วย
ไม่ต้องรอ
ถ้าที่ผมสังเกตนะและผู้หญิงอยู่สองคนนะแล้วศักยภาพของเราจะมองว่าผู้หญิงเนี่ยอาจจะศักยภาพอาจจะไม่เท่าผู้ชายหรือเปล่าแต่ไม่เลยฮะ ไร้ลักเนี่ยแสดงให้เห็นแล้วว่าผู้หญิงเนี่ย มีประโยชน์มากๆมากกว่าผู้ชายด้วยซ้ำนะ เออดังนั้นดูถูกไม่ได้นะ อย่างฮารุอย่างยูมิเองเนี่ยฮะเรียกว่าตัวรีไฟเลยแหละเพื่อนล้มเป็นหยิบเพื่อนล้มเป็นหยิบเพื่อนล้มเป็นแย่งเอาศพมาชุบเอาศพมาชุบช่วยคอเพื่อนมีสติอยู่เสมอนี่นะฮะเรียกได้ว่าห้ามประมาทด้วยประการ
รีเมคมาโดนทีละเคส
ครับ
อุ้ยเอาละดิ
รีเมคพร้อมกันนะดิ
ทีมผู้หญิงก็สี่คนอย่างทีมไร้รักนี่ก็จะเป็นยูมินะกับเพาครับฮารุแล้วก็
มีสี่คนเลยฮะโอเคฮะ
แล้วก็อีกคนนึงก็เป็น
โอ้ย
พี่พิงอยู่ยอดเลยป่ะ
เอา
ได้แล้วแอดมินมา
เอออะไรพี่แม่งแบบรีเมคแบบว่าเออแบบทีละเคสทีละเคสอะโดนจับทีละเคส
ใช่หรอ
เคสผมเหลือยี่สิบเก้า
มันไม่เหมือนแบบ
ผมไปล่อในเมืองไหมล่ะ
เออเออ
อะไรนะเซิร์ฟ
ผมเคสผมเหลือยี่สิบเก้าทีอ่ะให้ผมไปล่อในเมืองไหมล่ะ
ปั๊มแล้ว
ได้ได้มึงรอด
ไปทางไหนต่อ
ขับขึ้นมาบนเขาเลยขับตรงขึ้นมาบนเขาเลย
ตรงขึ้นมาบนเขา
ใช่ใช่ใช่
มันไล่กูอยู่เนี่ยนานแล้วไอ้เหี้ยเนี่ย
ในเมืองเหรอไอ้ก๊อต
เออ
เอาจริงๆแล้วผมเวลา
ไอสุพัฒน์ไอสุพัฒน์มึงอยู่ไหน
ไหนพี่ก๊อต
อยู่ในเมืองโดนไล่อยู่
เขาอยู่ตรงข้ามเนี่ยผมแพ้ทุกรอบนะผมไม่เคยชนะผู้หญิงเลยไม่รู้เป็นอะไรเหมือนมันแพ้ทางฮะ
แพ้ทางนี่ไม่น่าจะแพ้แค่ในเกม
อย่างเธออะไรเงี้ย
แต่ฉันก็เพ้อไม่กิน
เอาอีกแล้วเฮ้
อยากกอดเธอสักครั้งโปรดเธอนะขอวอนหยุดน่ารักได้ไหมใจฉันกำลังละลายเออเออเออ
ไปแล้วเราปิดรายการเลยครับผมแล้วเราไปเราโอ้โหแบนดีกว่านะครับผมไปเจอกันครับผม
เกมรายการเลยนี้
ครับผม
กดหูแบนเข้ามาทันทีครับ
แม่
ก็ยังไงก็ตามครับผู้ชมครับ ติดตามรายการหดหูแบนได้เหมือนกันนะ เพราะว่า
ครับผม
บ้านนี่ก็อยู่ใกล้กันนะภาคเหนือเหมือนกัน
ครับผม
โปรดิวเนี่ยไปนี่เลยสคริปต์กลางลำพูน
ครับผม
เลเวลล่าง
ลำพูนเนี่ยไกล
พะเยาอะไรอย่างงี้
พะเยายังได้อยู่ครับแม่
เปิดห้องซ้อมดนตรีนะครับผม
อ๋อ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 ไปไม่ไกลไม่ไกลใจใจใจเพื่อน
เปิดกล้องมาเลย
ทำไมมึงรับด้วยใจสาม
กูอยู่หลังตึกแดงเนี่ยกูอยู่หลัง
โอ้ยกีตาร์ได้
แต่ยานอยู่แล้วมึงฆ่าได้มึงเอามันออกไปเลย
เอากีตาร์ชีวิตจริงก็ดีได้ด้วย
มึงมึงออกไปเลยสายกลางพวกเรา มันมันแข็งอยู่แล้วอะ เอาออกไปเลยอะ
เอาละ
เอาละเว้ยเอาละเว้ย
วางแผน
เอาละเว้ยตอตติเว้ยตอตเอาหน่อยเว้ย
ปากสั่นนะ
ตอต
ความตื่นเต้นนะ
เหี้ย
โอ้โหราศีของไรลักษณ์ที่มันเหนือกว่ามันทำให้กดดันนะ มันอยากชนะมันอยากจะล้มอ่ะมันแค้นก็แค้นอ่ะเป็นคู่แค้นมานานอ่ะวันนี้ได้ล้างแค้นแบบทางการทันทีอ่ะ วิผมว่า คนในทีมตอนนี้น่าจะตื่นเต้นทุกคนนะ
ไอ้ใครใครเป็นคนนับคนให้หน่อยดิครบสี่สิบป่ะเนี่ย
อะไรเนี่ยเขารับไว้เยอะแล้ว
ออกจากเมืองแล้ว
ตำรวจให้กูไปดูตำรวจให้
นี่เหลือประมาณสี่สิบป่ะ
ไม่ไม่มีใครขึ้นเขาโอเคมาใช่ไหม
ไม่มี
ใครขับผ่านกูไปวะเมื่อกี้
ไปแล้วจ้าไม่รู้ใครขี่มาไม่รู้มีศพไหมด้วย
มีคนผ่านกูไปปะ
ครับ
แล้วนะตอนนี้มือว่างมีเวลาคุกอยู่ให้ไปช่วยที่ไหนไหม
ออกมาออกมา
เออแล้วกลัวเหรอ
เขาเออเขาเออ
สวยพี่สวยพี่
สวยสวยออกมาครับ
ตำรวจกลับมายี่สิบแล้วนะ
ขอรีโหลอดแป๊บหลอดหมด
ตอนนี้มันอุ้มไม่เว้ยตอนนี้มันอุ้มกันหลายเคสเว้ยใครก็ได้ไปอุ้มแทนไอ้เยเซิร์ฟคนหนึ่งได้ปะแล้วให้เยเซิร์ฟจับตัวหลุดให้หน่อยเดี๋ยวเซิร์ฟมันจับตัวหลุดเก่งอ่ะไอ้เซิร์ฟมึงมึงจะเกมยัง
คิวจัดเลยมันจะเออแล้วเนี่ยเอาไปไหม
ใครใครได้เอาไปแทนไอ้เซิร์ฟหน่อย
พี่พิงผมใกล้อยู่พี่
กูกูรีโหลอดแป๊บนึงดิหลอดกูปิด
เซิร์ฟให้ผมก็ได้พี่
จะเติมน้ำมันแป๊บนึง
พี่ไหน
เบลลี่ให้เบลลี่
เอาแบร์เจ้าเหรอ
เออให้เบลเอาไป
ได้
แบร์อยู่ไหนแบร์อยู่ไหน
ผมอยู่
ตรงที่แลกเงินฟาเตสอ่ะตรงเขา
ป๊อปพี่ตอนนี้
อยู่กลาดกลางด้วย
จอดจอดด้านสามารถสุดใช่ไหม
ตอนรออยู่กลาดกลางนะ
ใช่ใช่
เออมีใคร
รถแรก
แคสแล้วไม่มีรถอีกป่ะให้ผมไปรับได้นะพี่โซนเมืองบนอ่ะ
นครบาลผมกำลังไปแล้วพี่
เติมยากงยากันอะไรด้วยนะสำคัญนะ
ไปรอตรงไปรอตรงที่แลกเงินอ่ะรู้ป่ะ
จะเออแล้วนะ
ได้เลย
เอาหน่อยเอาหน่อย
ฟังนะระวังนะตอนรออยู่ในเมืองเยอะ
ของพี่นานนะคิด
เออของผมเออของผมเออของผมเออ
ยี่สิบใช่ไหมพี่
ยี่สิบนาทีอ่ะ
พี่ชาย
ผมโดนตำรวจไล่อยู่นะ
ยื้อเลยยื้อเลย
ยื้อยื้อไปเลยยื้อไปเลยล่อมัน
พี่ พี่พี่เหมือนเหมือนผมเจอญาติว่ะพี่พิงค์ตัวในห้อง
เบสจะลงไอเบสจะลงมาตลาดบนนะตลาดบนมีตำรวจนะ
พี่เตยผมจะโยกไปละ
รอดกระบัง
ครับผม
แล้วก็หมึกกากีนังครับ
โอ้โห
สามคนนี้นี่ก็ถือว่าเป็น player ของทีมที่น่าจับตามองเลยครับ
เรียกว่าขุมกำลังหลักนะครับผม
ถูกต้อง
วันนี้คุณตอนรู้สึกยังไงบ้างคะที่เราจะต้องมาเจอกันเองกับลายลักษณ์
ฟังสัมภาษณ์ครับ
ครับ
ก็เป็นรู้รู้สึกว่าอ่าค่อนข้างแบบภูมิใจครับที่ตัวเองมาถึงได้รอบขนาดนี้ครับ อ่า ประมาณนั้นครับ แล้วก็ดีใจกับน้องๆครับที่พาพวกออสตามาถึงในจุดที่ลองรอบรอบรองชิงชนะเลิศครับ
แล้วในวันนี้ค่ะ เรียกได้ว่าเหมือนแบบเป็น fight สำหรับ pro player ที่เจอกันเลยค่ะสำหรับคุณตอนนี้ก็เหมือนแบบเป็นแบบระดับหัวหัวของ pro player อีกทีหนึ่งเรารู้สึกไงบ้างคะเนี่ยตื่นเต้นไหมคะ
ก็ตื่นตื่นเต้นครับ ตื่นเต้นได้เจอแก๊งที่แข็งครับ แข็งที่สุดในเมืองก็ตื่นเต้นนิดหน่อยครับ แต่พวกผมมันรวมออสตาไง ตัวปีศาจอะไรอย่างเงี้ย
อ่าเป็นรวมปีศาจใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วคุณตอนคิดว่าวันนี้เราจะสามารถเอาชนะเขาได้ไหมคะ
ขอบคุณ ครับ
สำหรับผมผมให้โอกาสชนะ เจ็ดสิบ ครับ โอกาสแพ้ สามสิบ ครับเพราะว่าซ้อมกันมาหนักมากครับ
อ่าคุณต๊อดนำทีมซ้อมเองเลยใช่ไหมคะในครั้งนี้
ใช่ครับใช่ครับ
ดีไว้หัวเราะ
จะสามารถทำแต้มได้สักประมาณกี่แต้มคะ
ผมได้ยินเขา
เป็นอาก็น่าจะประมาณ
เขาบอกซ้อมวันเดียวนะ
แปดสิบ
เขาบอกเขาผมได้ยินดีๆนะเขาซ้อมวันเดียวนะ
ยี่สิบ
อ่าก็คือ
ซ้อม
เขาได้แค่
ไม่รู้เรื่องเลย
เคส
แต่เคยได้ยินซ้อมวันเดียว
โอกาสชนะเจ็ดสิบสามสิบ
อืม
ครับผม
อ่าจะฝากถึงนะครับ ไอ้สูทดำที่เขาใส่อยู่ในเมืองอ่ะเดี๋ยวผมรอวันไปถอนงอกนะครับ มันไม่ใช่ที่ของเขาครับสูทสีดำอะมันเป็นที่ของผม วันไหนผมพร้อมนั่นแหละเขาเรียกว่างูแหวงกัด
ว้า
ตีงูต้องตีให้ตายครับ
อ่าตีงูต้องตีให้ตายเลยนะคะ
ถ้าไม่ตายมันจะแหวงกัดครับ
เออลืมห่อไอ้เหี้ยหวยเอ้ยเดี๋ยวเขาเอาเรียนเรียนตายก็ได้
โอเคค่ะเรียบร้อยค่ะขอบคุณนะคะ
โทษทีโทษที เดี๋ยวแบงค์เขาเลยเขาบอกเขาเตือน
อ้าวเฮ้ย
วันนี้สู้ๆนะคะ
วง อี พี เลย
ขอบคุณค่ะ
เอ้าบวก
อะไรนี่ยังไม่ทันเล่นเลยวางวาง อี พี แล้วเหรอ
ไอ้เหี้ย
โอ้โหตายแล้วเสียไม่ได้
มาถึงก็เปิดก็เปิด อี เอ็ม พี
โอ้โหนี่ครับเป็น
โดนพวกกันเองแล้วเรียบร้อยแล้วครับผม
funny moment เนาะ
ครับผมจบแล้วซ่อมรถแหมสัมภาษณ์อยู่ซ่อมรถ
เปิด วง อ่ะ
สุดยอดนะ
ก็อย่างที่ภาพที่พี่ต๊อดบอกไปนะพี่ตีเนาะก็วันนี้โอกาสชนะครับผมของออสตาเสียไม่ได้ครับ โอกาสครองเกมของเขาเนี่ยมั่นใจไปถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ว่าชนะนะครับผมส่วน สามสิบเปอร์เซ็นต์นี่คือแพ้
อ่ะถ้าไม่มีไม่เป็นไร ถ้าไม่มีไม่เป็นไร ถ้าถ้าล่วงขอให้ขับรถไปเอาไปเอาตัวปืนที่ไฟมาแล้วกันแบบนั้น
เกีย
นี่นะนักวาง
เกอะไรเคสใครเหลือน้อยวะตอนเนี้ย
แดนมา
ผมผมผมก็เหลือน้อยละ
เบสอีกประมาณแปดนาที
ของผมอีกหกนาที
ครับผม
นาง
แบงค์เล่นไหน
เล่นอยู่แถวเขาดีจีเนี่ยพี่
มันคืออะไร
เบสส่วนเบสเขาค่ายเอ้ยอยู่ในค่ายทหาร
ฟ้าเลย
กูเหลือสิบเก้านาที
แป๊บเดียวมาเลยครับ
มีใครมีญาติด้วยโดนญาติตามปะไปดูบ้านแม่งปะมีระเบิดปะ
ไปดิไอ้เป๊ปอะ
มีระเบิดปะไอ้เป๊ป
อยู่
เป๊ปอยู่นี่ครับเป๊ปอยู่นี่
มีระเบิดไหมเป๊ป
คนตำรวจเนี่ย
ว่า
ระเบิดโดนยึดไปแล้วครับเมื่อกี้
ต้องยอมร้อง
ไปเอ้ยไปครับ
ดิ
กลางห่างเยอะสู้เจรจานายตองคิงหรือ
มึงเล่น
สเก็ตแลนด์ไม่ได้จริงๆ
มึงเหมือนแก๊งเดียวกันอะ แต่ที่จริงมันเป็นออสตาร์มึงก็คิดว่ามึงอยู่แก๊งเดียวกันเว้ย
เอาละฮะมีการมีการบูมแล้ว
มึงเอาศพมันออกเลย
ครับ
มึงไม่ต้องหยิบว่าอีอุ้มอุ้มไปหน่อยอุ้มไปหน่อยไม่ต้องนะถ้ามึงเจอรถคนที่อยู่บนรถอ่ะมึงค่อยทิ้งให้เขาแต่ถ้ามึงไม่เจอใครเลยอ่ะมึงซ่อมเสียสละซ่อมรถก็ได้ เออแล้วมึงก็เอาศพมันออกไปเลยฝีมือพวกมึงดีกว่ามันเยอะจริงๆพวกมันแบบไม่มีอะไรเลยนะเว้ยมันได้แค่ชื่อ
เอาแล้วดิ
ไม่ต้องกลัวเลยเพราะฉะนั้น
เอาแล้วดิ
มันเสียงดังมามึงเสียงดังกลับ
เออ
โอเคป่ะพี่ขอแค่นี้
ได้รักก็เสียไม่ได้ครับ
ไป หก เอ็ม พวกมึงมีฝีมือเว้ย
เฮ้ย
ถ้ามึงไม่มี
เอาตังค์ก่อนละมีอาชีพอย่างเดียวนะ
อาชีพอาชีพ
ไม่รู้หรอกว่าแก๊งไหนแก๊งไหนแต่ตอนเนี้ยมึงมาอยู่ออสตาร์รวมกันอ่ะที่นี่มันที่ของเราเว้ยไม่ใช่ที่ของมัน
เออ
มึงทำได้พี่เชื่อมันในตัวพวกมึงไฟแรกพวกมึงจะทำให้เต็มที่มีเท่าไหร่ใส่ให้หมดใส่ให้หมดแม็กงอมก็งอมไปด้วยกันแค่นั้นเองแต่ไม่มีงอมแน่นอนมันอ่ะอาจจะงอมไอ้สีแบ็คพิงค์
เออ
ไอ้สีแบ็คพิงค์
สตาร์สู้ไม่สู้สู้
เอาละครับผมเดี๋ยวได้ดูกันแน่นอนครับผู้ชมครับศึกใหญ่นะครับผมศึกเดือดครับพี่ต๊อดเนี่ยผู้ชมบอกมารับมาไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยสี่สิบล้านครับตีเป็นเงินกับหลักแสนนะฮะ
ครับผม
โอ้ต้องมารอดูครับว่าจะสามารถเอาชัยชนะในไฟแรกไปได้หรือเปล่า
ครับใช่ไหม
มันอยู่บ้านปะเซิร์ฟ
เออเฮ้ยรถใครวะ
อยู่ปะ
ครับผม
มาลังมาถึง
เฮ้ยของของผมเออแล้วครับพี่
ยอด
ขับบอลรอ
เงียบว่ะเงียบเชียบเลย
น่าจะแอบอ่ะน่าจะแอบหรือไล่ไล่เคสไล่เคสน่าจะไล่เคสเว้ยน่าจะไล่เคสเอาคนไปคบเคสไอ้บ๊อบปะ
แถวเมืองบนเยอะครับ
เหลือสิบเก้าเลยพี่พี่ไป
ไปดูเมื่อไหร่
น่ากลัวจริง
ขับขับไปขึ้นมาก็ได้เปิดเฮ้ยใครวะจะกบขับผ่านไปน่ะ
ผมเปิดช้าสุดอ่ะของผมอ่ะ
ฟ้าลิขิต
ใครวะกบใครลุงเหรอ
ไม่ใช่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 กู
ล่างมีตำรวจสตาร์ทาวน์ฮะ
ถ้ากลับไปเมืองบนก็ได้น้องแยกแยกกันหาก็ได้มันต้องแยกกันหา
นะฮะชักมือจุงไอ้ชักมือลุงจุงมือใหญ่เล่เข้ามาเรียกใครได้เรียกเรียกอากงอาม่าเรียกป้าป้าหมาม่า
เออ
มาดูมาแล้วชมนะที่ช่องออสตารีนาแห่งนี้ได้เลยครับผมใกล้แล้วฮะใกล้แล้ว
ตายแล้ว
นะครับผม
มาอยู่งานวัด
มานี่ฮะขอขอขอบคุณสปอนเซอร์หลักอย่างเป็นทางการด้วยนะ
หมดบ้านแล้วทีนี้
นึกถึงอุปกรณ์ไอทีนึกถึง I have ซี พี ยู ผมรู้คุณก็ใช้อะโอ้โหเอาละฮะ
ขอบคุณมากเลยครับ
เดือดเดือดนะเดือดเดือดนะผม อ่าใกล้แล้วฮะตอนนี้
ใกล้เดือนแล้วฮะ
ใกล้จะหมดแรงอะไรครับเนี่ย
<laughs>
ได้ครับได้เรื่อยๆวันนี้ผมผมตื่นเต้นมากมันเป็นไฟที่ผมแบบเฝ้ารอฮะ
ครับ
ดังนั้นเสียงผมจะไม่หยุดอยู่แค่นี้ผมจะลั่น
เอ้ย
มันจะตายไปข้าง
โอ้
ใครจะอยู่
ก็อยู่
ใครจะไป
ก็ไป
อีกไม่กี่อึดใจ รอรับชมพร้อมๆกันได้เลยฮะ
ครับ